สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ก็พบผมที่ช่อง OVER DREAM เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมก็จะ เดินทางไป น้ำจวงนะครับอำเภอชาติตระการจังหวัดพิษณุโลกนะครับ ก็ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ เที่ยง 40 นาทีนะครับ ก็ระยะทางวันนี้นะครับจะอยู่ประมาณ ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะประมาณ160ถึง170โลนะครับประมาณนั้น ก็ไปกันเลยครับเราอะ เดี๋ยวก็จะไปแวะเติมน้ำมันที่ ปั๊มปตท.ปั๊มเดิมนะครับที่ว่าเราไปทริปน่านครั้งที่แล้วนะครับ โอเคครับไป ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงปั๊มแล้วทุกคนเนาะเดี๋ยวเราก็จะแวะเติมน้ำมันนะครับที่ปั๊มนี้เลยแล้วก็น่าจะยิงยาวละน่าจะไม่ได้แวะไหนแล้วเนาะ95 95 95เต็มถังครับ ก็จะเติมนี้ต่อครับ เติมใส่นี้ด้วยครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ออกจากปั๊มมาแล้วครับก็ เติมน้ำมันนะครับน้ำมันถังแรกก็ หมดไป100 บาทนะครับน้ำมันถังแรก100 บาทแล้วก็ซื้อพวก น้ำ ขนมนะครับนิดหน่อย แล้วก็พวกยาสีฟันแปรงสีฟันเงี้ยลืมครับทุกคนลืมมาเฉยเลย ก็เลยซื้อเนาะหมดไปอีกประมาณ100 กว่าบาทประมาณนั้นนะครับ ก็เดี๋ยวจะเดินทางต่อแล้วนะครับไปหนทางเราอีกประมาณ130 กว่าโลนะครับ ยาวไปครับวันนี้ไป ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงแยกที่จะเลี้ยวไป เขื่อนแควน้อยแล้วเนาะแล้วก็ไปอะไรนะอุทยานแห่งชาติแก่งเจ็ดดาวอะไรประมาณนี้นะครับไปทางนี้นะครับ แต่ว่าเราไม่ไปนะครับเราไป อะไรนะชาติการนะครับบ้านน้ำจวงครับโอเคครับนี่ครับอำเภอชาติการอีก44โลแต่ว่าเราไปไกลกว่านั้นครับ ยาวไปครับทุกคน เฮ้ยทุกคน พี่โลกก็สวยเหมือนกันนะครับเนี่ยเฮ้ยเอาเรื่องว่ะ ดูดิทุกคน เนี่ยดูดิ ก็ได้นะผมว่า พี่โลกก็ได้นะครับ ไม่รู้ดิผมรู้สึกแบบ มันก็เหมือนขี่อยู่น่านเหมือนกันนะแต่แบบรู้สึกว่าแค่อากาศเนาะอากาศมันสู้น่านไม่ได้เพราะว่านุ่นเขาอยู่สูง สูงกว่านะครับ แต่ว่าวิวข้างทางก็ได้นะผมว่าได้อยู่นะได้ แจ่มเว้ย โอเคครับไปเราเดินทางไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็ถึง ไม่รีบเนอะ <laughs> ผมก็ถึงชาติการแล้วนะครับ ก็แวะพักที่ปั๊มปตท.น่าจะเป็นปตท.ชาติการนะครับปตท.นี้นะครับ ผมก็ไม่แน่ใจ ก็เดี๋ยวจะเดินทางต่อแล้วครับ ผมพักได้ประมาณ 10 20 นาทีได้แล้วเนาะก็พอแล้วครับ เดินทางต่อครับ เดี๋ยวจะค่ำเดี๋ยวจะมืด ก็น่าจะอีกประมาณ เท่าไหร่นะ ผมเห็นมันบอกอีก1 ชั่วโมงอะ น่าจะประมาณ40 กว่ากิโลนะครับ แต่ทำไมมัน1 ชั่วโมงนี่ดิประเด็น เดี๋ยวรู้ครับ เดี๋ยวรู้ ต้องลอง โอเคครับ เดี๋ยว ไปกันเลยเราอะ จากปั๊มมาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเลี้ยว ขวาตรงแยกนี้เนาะ แล้วก็น่าจะไปเลี้ยวซ้ายอีกทีนะ ผมก็ไม่แน่ใจน่าใช่ก็ตาม GPS ไปครับเรา ไปครับ เดินทางกันดีกว่าเรา รู้สึกแบบเจ๋งว่าทุกคน ดูดิ ทางแม่งอยู่ตรงกลางระหว่างเขาอะ โคตรแจ๋วอะ ครั้งแรกนะครับที่เคยมาเส้นนี้ผมก็ไม่เคย แล้วก็ดูกันต่อไปครับว่าเราจะไปถึงเป้าหมายไหมวันนี้นะครับ ตาม GPS อย่างเดียวบอกเลยไม่รู้ โคตรชิลบรรยากาศเลยทุกคนลองดูดิเห็นปะ โอ้โหอย่างชิลอะแล้วถ้ามาตอนที่แบบหน้าที่แบบข้าวมันกำลังเขียวอยู่อะผมว่าแม่งแจ่มว่ะเส้นนี้จริงๆต้องลองครับทริปต่อไปครั้งต่อไปคราวหน้าครับยังไงก็ต้องมาอีกเชื่อผมดิ อันนี้เราคือผมมา survey เฉยไง จะได้พาแบบเพื่อนๆมาอะไรประมาณนี้นะครับ โอเคครับเดินทางกันต่อ ใช่ป่ะใช่เนี่ยครับมันบอกว่าให้เลี้ยวซ้าย ก็เดี๋ยวเราก็ต้องไปดูกันครับว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับแยกนี้ โอ้โห ทำไมทางมันดูโหดจังวะ ตรงไหนวะเนี่ย แยกไหนวะ แยกนี้เหรอ ใช่ปะเนี่ย น่าจะใช่นะครับ เออใช่ใช่ใช่นี่บ้านน้ำจวงนะครับ โรงเรียนเออใช่วะโหดูทางดิทุกคน น้ำมันผมจะถึงไหมเนี่ย เรามาลุ้นกันนะครับ โอ้โหทาง อะไรกันครับเนี่ย อ๋อตรงนี้มีน้ำมันนะครับแต่ว่าเราไม่เติมครับผมคิดว่ามันพอเนาะ โอเคครับเดินทางกันต่อเราอะ ไม่อีก น่าจะไม่นานแล้วนะ แต่ทางเอาเรื่องวะ เอาเรื่องนะครับทุกคน ข้างบนจะมีอะไรขายไหมนี่ดีประเด็นนะ แล้วเราไม่ได้เอาอะไรมาด้วยอ่ะ ครั้งแรกอะครับก็จะประมาณนี้เนาะ <laughs> เดี๋ยวก็รู้ ผมก็จอดเติมน้ำมันเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะผมกลัวมันหมดว่ะเติมไปแค่ประมาณลิตรนิดนิดลิตรครึ่งประมาณนั้นนะครับก็เดี๋ยวเก็บเอาไว้เผื่อขากลับเนาะขาไปก็เติมแค่นี้ก็พอแล้วน่าจะพอนะขากลับก็ดูทรงแล้วไม่น่าจะหมดถังนี้เนี่ยน่าจะลงไปถึงไอชาตการพอดีนะครับทางก็โหดอยู่นะผมว่ายิงขากลับนะแม่งขึ้นอย่างเดียวเลยอะดูดิเนี่ยโอ้โหดูดินี่ก็ลงยาวเลยนู่นก็ขึ้น เอาเหอะ ใช้รอบเครื่องสูงแน่เลยโอ้ เฮ้ย ได้เหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ยเอาว่ะ เอาเรื่องนะฮะ น้ำจวง อะไรครับเนี่ย <laughs> เฮ้ย ไม่ได้ชาร์จแบตเหรอวะ อ๋อแบตเต็มแล้วนะครับไม่เป็นไรไม่น่าเชื่อ ว่าพิโลกจะมีหมู่บ้านแบบนี้เหมือนกันครับโอ้โห มนต์เสน่ห์แห่งอะไรนะ น้ำจวง
น่ารักแบบนี้คุณทำให้ผมถึงกับต้องหันมองหน้าตาไม่ดีแต่ว่ายังไงผมคงต้องขอลอง
บ้านน้ำจวงใต้ แล้วเขาพักกันตรงไหนอะวัยรุ่น ไอสัตว์ <laughs> ชิบหายแล้วทุกคนเราไม่มีคลื่น แล้วเราก็ไม่รู้เรื่องเลยตอนเนี้ย เขามีที่พักตรงไหนวะ โอ้โหสุดยอดนี่แหละครับของจริงมันต้องอย่างนี้ เฮ้ยทางไหนเนี่ยเอาชิบหายแล้ว ไม่น่าใช่ <laughs> เฮ้ยทุกคน ตอนวันนี้เราก็มาหลงมาด้วยกันนะครับด้วยน้ำมัน1แกลลอนนะครับคลื่นโทรศัพท์ก็ไม่มีนะฮะตอนนี้ สุดยอดเอาแล้วงานเข้าไอ้เหี้ยดีมแล้วครับดูทรงแล้วคลื่นไม่มีอ่ะ ถึงไหนเนี่ย เอาตรงไหนวะ สรุปว่าเราต้องขี่รถกลับลงมานะครับเราไม่รู้ว่า จุด Amazing ของมันอยู่ตรงไหนนะครับ แล้วเราก็เอ้าเที่โทรศัพท์ แล้วเราก็โทรศัพท์เราไม่มีนี่ด้วยนะครับไม่มีคลื่นครับ บรรลัยแล้วทีเนี้ย ไม่มีคลื่นอ่ะเอาดิแล้วเราจะยังไงอ่ะ เราจะดูอะไรเราก็ดูไม่ได้ผมก็เลยว่าจะลงแล้วเนาะ ถ้าไม่มีก็คงต้องกลับบ้านนะครับทุกคน เศร้า ขี่ม้าขี่กลับเลยวะโหดเกิน เอา แล้วน้องๆเขาเล่นอะไรกันครับน่ะ <laughs> สนุก หิมะ <laughs> เอาเฮ้ยเฮียแล้ว <laughs> อย่างชอบเอากูคันซะมั่งคืนนี้ สุดยอดว่ะ ลงเราเดี๋ยวไปหาที่พักข้างหน้าเนาะทุกคนโอเค ก็ตอนนี้ผมก็ได้ที่กางเต็นท์แล้วนะครับเป็นเขาเรียกว่าอะไร มันเป็นศูนย์อะไรสักอย่างเนี่ยผมจำไม่ได้เนาะก็ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอกางเต็นท์ก่อนนะครับโอเคไป โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็กางเต็นท์เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ครับยังไม่ได้ปูข้างในเนาะประมาณนี้ครับดูวิว โคตรเจ๋งอะพระอาทิตย์กำลังตกดินด้วยโอ้โห ใช้ได้ใช้ได้นะครับโอเคเดี๋ยวผมขอ กางเต็นท์ทำอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ก็ตอนนี้ผมก็ได้ทำการซื้อข้าวไม่ใช่ซื้อนี่นะครับ สัตว์สงวนอีกแล้วครับ
กินข้าวเลย
ครับครับ ก็ตอนนี้ก็เปิดเพลงฟังกับ เขาเรียกว่าอะไร สัตว์สงวนครับ เนี่ยครับเอ๊ะไม่ได้ดิเรายังไม่มีสปอนเซอร์นะฮะไม่ได้ครับนั่นแหละขวดเดียวพอ กับบรรยากาศดูดิ โคตรฟินนะผมบอกเลย เป็นการที่แบบมาคนเดียวที่แบบฟินจริงๆนะครับดูบรรยากาศรอบๆ เกินจะบรรยายนะครับทุกคน ตอนนี้ครับทุกคนมื้อเช้าของผมก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไร มาม่า เนี่ยไอที่ว่ามัน ร้อนโดยที่ว่าไม่ต้องใช้น้ำร้อนนะครับนี่ มาม่านะครับกับบรรยากาศโอ้โห อย่างฟินเนี่ยผมบอกเลย มีหมอกเลยนะที่เนี่ยทุกคนดูดิมันมีหมอกนะ มันโอเคเลยแหละ ถือว่าคุ้มนะครับกับบรรยากาศแบบนี้ โอเคครับเดี๋ยวผมขออนุญาตกินมาม่าก่อนนะครับโอเค
2,000 years later.
โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็ได้ เอาของมาใส่รถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวก็จะเดินทางกลับกันแล้วเนาะเดี๋ยวก็จะถ่ายบรรยากาศทางกลับให้ดูอีกสักหน่อยหนึ่งเนาะทุกคนเนาะก็ไม่มีอะไรละคลิปนี้นะประมาณนี้นะครับโอเคไปกันเรา ครับทุกคนตอนนี้ผมก็ เดินทางมาถึงแยกแล้วนะครับ แยกที่ว่าเราจะเลี้ยวกลับ บ้านเราไปทางนี้นะครับ ถ้าทางนี้ก็จะไปเขาเรียกว่าอะไรนะ ดอย ภูสอยดาวอ่ะภูสอยดาวนะครับถ้าไปทางนี้แต่ว่าเราไม่ไป เรากลับบ้านครับเลี้ยวขวาไป อุ้ยเหี้ย ก็คลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับทุกคน บ๊ายบาย
The ocean. Memories die out too hard. That we were traveling the mountains just to find the loudest sea.